ยังไงก็ผม ขอบคุณคุณหนุ่มมากนะครับ ที่ ให้สละเวลาอันมีค่าโอ้ปลาตัวใหญ่ครับ สละเวลาอันมีค่า
มีปลาช่อนหลายตัวตกไปได้หลายตัวอยู่ตัวละโล2
โอ้ ครับผม
โลนะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ ผมมาเยี่ยมชมสวนคุณหนุ่มครับ คือคุณหนุ่ม วัยรุ่นนะครับ ผมวัยรุ่นน่าจะอายุยังไม่เยอะครับ คือทำสวนมะพร้าวครับผม คุณหนุ่มสวัสดีครับ ผมคุณหนุ่มครับ
ครับดีครับ
ครับ ผมคุณหนุ่ม ปลูกมะพร้าว กี่ต้นครับผมนี่
น่าจะตัวนี้ เกือบ80ต้นหรือเปล่า ก็ส่วนมากก็แม่เก็บคนปลูกส่วนมากผมนี่คือเอามาใส่พวกท่ออะไรพวกเนี้ยแล้วก็บำรุงปุ๋ยเนี่ย
คุณหนุ่ม พื้นอ๋อ ครับผม ครับครับ คุณหนุ่มอยู่บ้านหนองปรือนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ใช่
คุณหนุ่มอายุดูแล้วน่าจะอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม
อ๋อเพิ่ง30นะครับตอนนี้
โอ้
ใช่
30อ๋อเพิ่ง30นะครับ อายุยังถือว่ายัง วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ผมเนาะ
ครับ
ครับผมก็ถือว่ายังหนุ่มอยู่ครับผม แล้วก็พื้นที่น่าจะประมาณกี่ไร่ครับผมนี่
ตัวนี้ เท่าไหร่นะตัวนี้
3 ไร่กว่า
ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น
น่าจะเป็นไร่นาสวนผสมนะครับผม ส่วนมากจะเน้นมะพร้าวนะครับเนาะเน้นมะพร้าว
ใช่ครับเน้นมะพร้าวแล้วก็กับไอ้มะม่วงอีกนิดหน่อย
น้ำหอม ครับผมครับมะม่วงรู้สึกว่าจะเป็นลูกต้นนู้นครับ
ใช่ใช่ฝั่งนู้นจะมีลูกอยู่
แล้วก็ ครับผมแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วยนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เลี้ยงปลาแล้วก็ปลาน่าจะเป็นปลากินพืชนะครับดูแล้วครับ
ใช่ครับก็จะมีพวกปลานิลปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลี้ยงขายก็ขายส่งตลาดใช่ไหมครับหรือยังไงครับนี่
อ๋อก็ส่วนมากก็ถ้าเหลือก็ขายบ้างแต่ว่านี้ก็กินเองส่วนมากกินเองเป็นหลัก
อ๋อส่วนมาก
ก็จะเลี้ยงเศรษฐกิจพอเพียงกินเองเป็นหลักเนี่ยนะ
ครับผม มีรู้สึกว่าจะมี
ไม่ได้
หลายที่ใช่ไหมครับมีหลายแปลงใช่ไหมครับหรือว่ามี
มีสองแปลงครับก็สวนอยู่นั่นจะเป็นสวนใหญ่จะเป็นปลูก
สอง โอ้
มะม่วงเป็นหลักอยู่นั่นนะใช่
โอ้จะเน้นมะม่วงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไม้ป่าผสมด้วย
ไม้
ใช่แล้วก็จะมีไม้ป่าผสมรอบข้างนะ
อืมครับผมโอ้ ดูครับผม
พวกพะยูงพวกอะไรที่เขาปลูกกันแล้วพวกยางนาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม้อ๋อที่เขา ครับผมครับเหมือนอย่างที่เห็นนะครับนั่นน่ะ ยางนานะครับ
ใช่
อันนี้ทำไว้เพื่ออะไรครับนี่ให้เป็นอาหาร
เพื่อให้ปลามันกินนะครับก็เราก็ทำไว้นะครับ
ครับ
ที่เขาเหมือนที่เขาทำเช่นเอา พวกฟางแล้วก็เอาขี้วัวเป็นอาหารของปลาเวลาเรา
ครับ ผม ครับโอ้
ไม่ได้หาให้อาหารเยอะขนาดนั้นมันจะได้ไม่เปลืองอาหารเนี่ยครับ
โอ้
ใช่ครับ เราจะให้อาหารแค่ วันละครั้งแค่นั้นนะนอกนั้นก็
ให้อ๋อให้วันละครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าก็จะเริ่มโตมีตัวใหญ่แล้วครับผมมีลูกเยอะแยะเลยครับ
ใช่ส่วนมากก็จะปลาตะเพียน ตัวใหญ่อยู่แล้วก็จะปลานิลส่วนมากจะปลานิลตัวน้อยเยอะนะ
อ๋อ
เป็นร้อย
โอ
เป็นพันตัวนะแต่
้ ลูกมันออกเองนะครับเนาะ
ใช่ใช่ ส่วนมากที่เอามาแต่ก่อนเอามาเป็นปลานิลตัวใหญ่นะ
ครับ อ๋อ ครับ
ไม่ได้ซื้อเป็นลูกปลาปลานิลตัวใหญ่ประมาณโลหนึ่งเอามา
โอ้ มัน
เกือบ10 ตัวแล้วเอามาปล่อยแล้วลูกมันเต็มนะ ลูกมันก็จะประมาณ เกือบร้อยเป็นเกือบพันตัว
ครับผม หนุ่มนิดหนึ่งครับว่าบริหารจัดการยังไงครับถึงแบบว่า น้ำไม่แห้งเลยครับน้ำตลอดเลยครับผมที่อื่นแห้งหมดเลยครับนี่ ดูครับ
อ๋อมันจะมีอันนี้ submerse อยู่นะ
โอ
submerse เป็นตัวสูบน้ำนะสูบน้ำไหลเข้ามานะ
้ โอ้สูบน้ำบาดาลใส่ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่สูบน้ำบาดาลใส่
อ๋อเจาะบาดาลด้วยครับ
ใช่ตอนนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าเป็นหลักแต่
อ๋อ
แผงโซลาร์เซลล์หรืออะไรก็ตาม
โอ้ครับครับผม
ที่จะช่วยลดค่าไฟได้นะ
ครับ
ครับ
คุณหนุ่มแต่ก่อนก็ทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
อ๋อผมมาจากเกาหลีนะ <laughs> ทำงานที่เกาหลีอยู่
โอ้คุณหนุ่ม
ได้สักพักหนึ่งแล้วก็เกิดช่วงอาการที่มันมีโรคโควิดอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อช่วงโควิดแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยมา
โอ้
หาอะไรทำอยู่บ้านลองเปลี่ยนแปลงอยากลองกลับบ้านแล้วก็ไปทำงานอยู่นั่น
ครับ
5 ปีแล้วก็เลยอยากลองกลับบ้านมา
โอ้อยู่5 ปีเลยครับ
ใช่ใช่ครับอยู่5 ปีเลยแล้วก็ส่งตังค์ส่งอะไรมาเผื่อให้แม่ทำ
อ๋อส่งมา
เราก็อยากลองมาใช้ชีวิตอย่างนี้ดูบ้าง
ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม นู้นก็ใช่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อใช่เลย
ตอนนี้ก็ใช่นะปลูกนั่นนะ
โอ้คุณหนุ่มอยากจะพาเดินทัวร์ได้ไหมครับนี่สักหน่อยหนึ่งครับเนาะ
เพราะว่าเดินดูกันได้
ครับผมเดินดู คุณหนุ่มนี่ใส่แกลบผสม พวกอะไรด้วยครับนี่เยอะแยะเลยเนาะครับเนาะ
เราจะเป็นแกบไอตัวนี้จะเป็นขี้ลำพวนนะ
ครับผม อ๋อขี้ลำพวนอ๋อครับครับผม
เราเอามาเผานะ ใช่แล้วก็เอามาผสมใช่
อ๋อครับ
มันจะมีอยู่ตรงนี้อยู่นะเนี่ย จะวางมาตรงนี้แต่ยังเทไม่หมดยังเอามาใส่ไม่หมดก็เราทำเองเราไม่ได้จ้างใคร้
โอ้ ครับครับ โอ
เราก็ทยอยนิดวันละหน่อยครับ
ครับ ครับ
เราทำไปเรื่อยๆเหมือนส่วนนี้ก็ไม่ค่อยได้จ้างครับส่วนมากก็ปลูกเองแล้วเราก็ทำเองหมดทุกอย่างนะ
ทำเอง โอ้ทำไปเรื่อยๆเหมือนอย่างที่เห็นอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ฝังท่อฝังอะไรเนี่ยเราก็จะทำเองทุกอย่าง
โอ้ทำเองทุกอย่างเลยครับนี่
ใช่ครับ เราก็ทยอยทำทีละนิดละหน่อย
โอ้
เราทำสวนเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงเราไม่ต้องไปเร่งรีบ
ครับ
เราทำสวนให้มีความสุขเราก็ทำทยอยทำนะ
ครับโอ้ครับผม
ใช่ครับทำไปเรื่อย
โอ้ครับเห็นคนหนุ่มทำได้แล้วผมก็อยากจะมีคนอื่นเห็นเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
ๆอ๋อ
เพื่อจะได้ทำอะไรอย่างนี้ครับคุณหนุ่มครับ
ใช่ครับแล้วผมก็จะลองเลี้ยงหอยดูแต่ไม่รู้ว่า
โอ้เลี้ยงหอยด้วยใช่ไหมครับ
จะเป็นยังไงเหมือนกันเพิ่งเลี้ยงใช่ครับ เลี้ยงเป็นหอยจุ๊บนะครับแต่มันก็ออกลูกมาแล้วแต่
ครับครับ
ยังไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
ครับ
ใช่ครับ จะลองเลี้ยงหลายๆอย่างแล้วว่าจะลองเลี้ยงกบดูเวลาที่มันมี
โอ้
น้ำว่าจะลอง
ครับ
ขังเป็นไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยเอาไว้สำหรับเลี้ยงกบ ถ้ามันหน้าฝนอะไรที่ปลูกข้าวปลูกอะไรนะ
ครับ
เลี้ยงว่าจะทำอย่างนั้นนะ
มะพร้าวนี่ก็ประมาณกี่ปีแล้วครับมะพร้าวน้ำหอมครับ
มะพร้าวนี่น่าจะประมาณ2 ปีนะครับใช่ครับ
โอ้
ประมาณ 2 ปี
ปลูกเป็นคู่อย่างนี้เองนะครับ
ใช่ครับ
ปลูกหันใส่กันนะครับผมหันข้างใส่กันแค่นั้นเอง
ใช่ ครับแต่ทีนี้น่าจะปลูก
โอ้
แต่ถ้าตามคิดว่าปลูกเป็นคู่น่าจะดีกว่าแต่ที่จริงมันไม่ใช่ครับ แต่คือปลูกแล้วก็เลย <laughs> แล้วก็เลยลองดูอย่างนี้ก่อนนะครับแต่ที่จริง
โอ้ ครับผม
อยากให้มันห่างกันนะครับห่างกันหน่อยถ้าแนะนำนะครับถ้าผมแนะนำที่ผมเคยปลูกมาแนะนำให้ปลูกเป็นสลับกันอย่างนี้ดีกว่าปลูกเป็นคู่อย่างเงี้ย
โอ้ ครับ
มันจะชนกันแล้วมันจะแคบเกินนะครับมันไม่ดีนะครับ
อ๋อ เดิน เดินยากใช่ไหมครับอ๋อ
มันไม่ใช่เดินยากก็คือ มันจะไม่ดีต่อมะพร้าว
ครับผมครับ
ด้วยนะครับ ถ้าปลูกแคบเกินถ้าอยากปลูก ที่การก็สลับกันอย่างนี้ดีกว่าใช่เป็นมะม่วงเป็นอะไรสลับกันอย่างนี้ดีกว่ามันจะดีกว่าครับ
โอ้สลับกันอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ แยกๆกันอย่างนี้บอกอ๋อครับผมครับ
ได้ครับพวกนี้มันอาจจะแย่งอาหารแย่งอะไรกันด้วยใช่ครับ
อ๋อ แต่รากน่าจะ ลึกนะครับไม่ต้องให้น้ำให้อะไรแล้วหรือว่าให้เหมือนเดิมครับให้มัน
ไม่ให้ครับถ้าตามหลักแล้วมะพร้าวนะที่จริงต้องให้น้ำนะครับถึงจะมีน้ำอยู่
ครับ
อยู่นู่นต้องให้น้ำมันจะดีกว่า
ครับ ครับ
ใช่ครับมันช่วยให้มะพร้าวดีกว่าการที่เราไม่ให้น้ำเลย
ครับ
ใช่ครับ มันจะเหมือนทำให้ใบมันเหลืองๆเวลา ตามผมสังเกตนะผมคือผมไม่ค่อยได้ไปดูใครแต่ตามผมสังเกตคือเช่นเราไม่ให้น้ำแล้วดินพวกเนี้ยมันจะแห้งแล้วใบเหมือนจะเหลืองๆมันจะขาดน้ำขาดอะไรมาที่จริงให้น้ำดีกว่าเห็นไหมผมใส่สปริงเกอร์ขนาด
ครับ อ๋อ
มันมีน้ำถึงจะผมจะเติมเต็ม
ครับ
น้ำเต็มตรงคลองแต่มันให้น้ำมันจะดีกว่าวันละครั้งอย่างน้อยวันละครั้งนะมันจะดีกว่า
ครับ อืม ถ้าไม่ให้น้ำถ้าไม่อะไรมันก็จะชะงักใช่ไหมครับมันจะไม่โต
ใช่ใช่มันจะงักมันจะโตช้ากว่า
อ๋อ
การให้น้ำเหมือนให้น้ำโปรยอย่างเงี้ย การที่มันจะดูดน้ำกินเองเนี่ย
ผมสังเกตครับผมใช่ครับ
มัน อ่า
ผมสังเกตคุณมะพร้าวคุณหนุ่มแล้วไม่ตัดเลยนะครับต้องปล่อยให้มันแห้งตายเองมันเลยครับ
ใช่ใช่ครับจะแห้งตายถ้าตัดมันไม่ดีนะ
อ๋อ
มันไม่ดีมันตัวมะพร้าวนอกจากมันแห้งแล้วเราค่อยตัดอะไรอย่างนี้
มันจะ ครับครับ
หรือมันจะมีปัญหาอะไรจริงๆเราค่อยตัดครับ
อ๋อ
เราจะไม่ตัดเลยนะเราจะไม่พยายามตัดใบมันนะ
ครับ โอ้คุณหนุ่มนี่ก็ นึกว่าจะชื่นชอบแต่ อย่างแบบนี้อย่างเดียวคุณหนุ่มยัง ชอบแบบวรรณเกษตรชอบแนวต้นไม้ไม้ยืนไม้ป่าเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับไม้ป่าก็ปลูกหมดจะเป็นปลูกอยู่สวนนั่น
โอ้คุณหนุ่มเอาทุกอย่างเลยครับ ครับผม
ส่วนมากไม้ป่าก็จะเป็นปลูกพวก ยางไม้ไม้แดงพะยุง
อืม
พะยุงก็นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็
เริ่มน่าจะโตแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ ก็ได้ประมาณ5 ปีแล้วแต่ที่ดินบ้านเรามันก็จะโตยากนิดหน่อย
อ๋อ
มันก็จะมันก็ค่อนข้างไม่เท่าไหร่ก็พอได้อยู่
ครับผม
ถ้าพวกนั้นก็ปลูกเผื่อไว้ในอนาคตเวลา เราแก่คือเรายังอายุน้อยเราปลูกไว้ขายไปอนาคต30
ผม
ปี40 ปีเออ
ไว้เกษียณใช่ไหมครับผม
50 ปีอย่างเงี้ยครับ
สบายเลยครับอันอีก30
ใช่
ปีนี่ก็โอ้ เยอะเลยเนาะครับคุณหนุ่มครับ
ใช่ ใช่
แบบนี้ก็สบายนะครับอีก2 ปีนี่น่าจะเป็นลูกใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับก็จะเริ่มนะอืม
มะพร้าว ครับ ดูครับผมสังเกต คุณหนุ่มใส่ทุกต้นเลยนะครับใส่ฟางครับ
ใส่ฟางคือตอน ก่อนหน้านี้เราไม่มีสปริงเกอร์ไม่มีอะไร
อ๋อครับ
แต่ดินมันแห้งมากถึงเราจะมีน้ำแต่มันก็ยังช่วยไม่ได้เท่าไหร่เพราะมันแห้งมากนะครับข้างบน
อ๋อ ดินแข็งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะแข็งมันจะไม่ดี้
โอ ดูครับผมมา
ใช่ครับเราก็เลยใส่ฟางเอาไว้แต่ใส่มากไม่น่าถ้าใส่หนาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนพวกแมลงที่เป็นพวกไอ้ที่กิน
โอ้ครับ อ
ด้วงที่ชอบกินเนี่ย
๋อไอ้ด้วงแข็งๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเราต้องขยันดูขยันอะไร
ต้องดูกลางคืนอะไรอย่างงี้ป่ะครับกลางคืนมาส่องดูอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ มันก็ดูตอนกลางวันดูสังเกตเวลาเราเดินดูเดินดูรั้วเดินดูอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ครับผม อ๋อ น้ำไหล
แม่แกมาเปิดแล้ว
อ๋อแม่มาเปิดน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ใช่ครับเปิดน้ำสปริงเกอร์ถ้านี่ก็สัมภาษณ์แกก็ได้แกจะเป็นคนเริ่มต้นทุกอย่าง
โอ้เริ่มต้นเริ่มแรกใช่ไหมครับผมแล้วก็คุณหนุ่มก็มาบริหารจัดการด้วยนะครับทำครับผมมาดูครับ
ทั้งหมดเลยนะใช่ใช่เริ่มแรกเลยนะ ผมก็มาดูช่วยๆนะ
ดูครับอ๋อรดน้ำช่วงนี้
ใช่ครับ
โอ้น้ำสะอาดดีเนอะครับเนาะน้ำใสเลย
น้ำใสใสอยู่นะ
ครับ ครับคุณหนุ่มไปที่หนึ่งนะคุณหนุ่มเนาะทั้งรอบเดียวเนาะ
ใช่ครับแล้วนี่ก็เพิ่งลอกเพราะมันเพิ่งเตี้ยนะครับได้แค่2
คุณหนุ่มครับ เออ
ปีประมาณ 2 ปีเองมันก็เพิ่งเตี้ยนะ
อ๋อ ลอก อ๋อ
ใช่เราก็ลอกอีกนิดหน่อยให้มันพอน้ำมัน ให้มันลึกหน่อยนิดนึง
อ๋อลอกออกนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ที่อื่นนี่ขุดสระใหญ่ๆทำเป็นโคกเนาะ แต่คุณหนุ่มนี่ทำเป็นร่องแบบแล้วก็ตรงนี้ก็ทำนาเนาะ
ใช่คือมันอยู่ใกล้บ้านแล้วมันมีน้ำมี
อ๋ออยู่ใกล้บ้าน
submerse มีอะไรเราก็เลยไม่ต้องขุดสระใหญ่ถ้าขุดสระใหญ่ก็มันก็ถ้าอยู่ทุ่งนาเรา
สะดวก อ๋อ
จะเน้นขุดสระใหญ่เพราะอยู่ทุ่งนาเรามีสระใหญ่ประมาณไร่หนึ่งนะ
อืม อันนี้อยู่ติดบ้านเนาะ ครับผมครับ
ใช่ครับแต่นี่อยู่ติดบ้านติดอะไรเราก็จะไม่พยายาม
อ๋อ
ขุดสระใหญ่มันในอนาคต
ครับครับ
มันอาจ ไม่เนี่ยนะ
อ๋อ แล้วก็อยู่ใกล้บาดาลด้วยใช่ไหมครับว่าไม่ใช่อยู่ใกล้คลองน้ำด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คลองน้ำส่งน้ำนะครับ อ๋อครับผมครับโอ้ดินชุ่มตลอดเลยครับดูสังเกตดูดินครับ
ช่วงเนี่ยมันจะซึมหางช่วงนี้ไปเนี่ยนะ
อ๋อครับครับผม
นู่นเกือบถึงครึ่งนะครับ
ครับ
ใช่ครับมันจะแห้งช่วงนู้นมันจะดี
อ๋อครับ
นิดๆหน่อยๆนะ
ครับผม
ศึกษาเองทำเองหมดเราไม่ค่อยได้ไป
แล้ว
ดูใครเท่าไหร่
แล้วคุณหนุ่มจะได้ไปเกาหลีอีกไหมครับหรือว่าไม่ไปแล้วครับผม
ตอนนี้
น่าจะพักก่อน
ยังไม่ได้ไปแต่อนาคตเราอาจจะไปเก็บทุนเก็บอะไรมาทำต่ออะไรอีกนิดๆหน่อยๆด้วยนะ
อืม มาสานต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ว่าจะสร้างต่อให้มันดีกว่านี้
โอ้ ครับคุณหนุ่มเดินไปนิดหนึ่งเนาะคุณหนุ่มเดินชม โอ้ย่าก็ คุณหนุ่มเลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมครับผมเลี้ยงวัว
ไม่ไม่ครับก็คือมีสวนแล้วเราก็มันมีงานมันเยอะเราก็ตอนแรกมีเลี้ยงอยู่เราก็พยายามตัดอะไรที่มันต้องดูแลเยอะเกินไปเราก็จะมาหลักๆเราจะเอาสวนแล้วครับ
อ๋อ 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 ก็เลยเอาสวนอย่างเดียวเลยนะครับเอาพืชผักเน้นพวกไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับผม
ใช่ใช่
ดูครับ มะม่วงพันธุ์อะไรเอ่ยครับนี่ครับ
พวกไอเนี่ยมันจะมี มันจะ
โอ้ครับปลูก
นู่นที่เป็นต้นไอ
ต้นเล็กๆนะครับ
แหลมแหลมจะเป็นแหลมแหลมจะเป็นน้ำดอกไม้สีทองอันนี้จะเป็นแก้วขมิ้นนะครับ
อ๋อครับผมครับ ขมิ้นนี่แก้วขมิ้นนี่ส่วนมากจะปลูกง่ายและเป็นผลเร็วนะผมว่า
ใช่ครับ ใช่ใช่เป็นผลเร็วเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
เราจะปลูกแก้วขมิ้นแล้วก็จะมีโชคฝั่งนู้นจะเป็นโชคอนันต์มีโชคอนันต์โชคอนันต์ก็จะเป็น
โอ้ช่วงนั้น
สามฤดู
โอ้สามฤดูปลด
นะครับ ใช่ใช่ครับ
มีทุกสายพันธุ์ครับ
ใช่ใช่เราพยายามเอา สายพันธุ์ที่มัน
โอ้ครับ
ที่คนนิยมมันอะไรมาปลูกแล้วเราจะได้ขายด้วยบ้างเราก็กินด้วย
อ๋อ แก้วขมิ้นนี่ผมก็
ใช่ครับ
ลูกก็ลูกโตแล้วก็เห็นขายดีอยู่ครับเห็นเขาขายดีอยู่นะ
ใช่ใช่
แก้วขมิ้นกับอะไรครับน้ำดอกไม้นะครับ
ใช่น้ำดอกไม้ส่วนมากหลักๆน้ำดอกไม้ขายดีแต่มันปัญหามันจะอยู่ไอ้ตรงที่
อ๋อครับ
มันจะมี เขาเรียกอะไรแมลงมากินพวกนั้นน้ำดอกไม้มันจะเขาลำบากหน่อยครับ
อ๋อ ครับ
เราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้อะไรเราก็ปล่อยตามธรรมชาติมัน
ครับครับผม แบบอินทรีย์ล้วนๆนะครับผม
เราได้ครับใช่ใช่
คุณหนุ่มตอนที่อยู่เกาหลีนี่สวนทางเกษตรทางประเทศนู้นเขา คล้ายๆบ้านเราไหมครับสวนเกษตร
สวนนะครับการเกษตรว่า
ทางโน้นครับ
ส่วนมากเขาจะมันจะมีเทคโนโลยีดีกว่า
โอ้
หลายอย่างนะครับ
เขาจัดการได้ดีกว่าใช่ไหมครับ
คือ ใช่การจัดการการอะไรแล้วดีกว่า
ระบบน้ำอะไรก็ดีกว่า
ใช่ใช่ครับระบบน้ำระบบอะไรแล้วก็พื้นที่อุดมสมบูรณ์เขาดีกว่า ยกเว้นเขาแค่ประเทศเขาหนาว
ครับ ของประเทศเมืองหนาว
หนาวใช่ครับการจะปลูกอะไรตอนหน้าหนาวมันลำบาก
ครับ
ถ้าประเทศเขาแบบเหมือนหน้าร้อนอย่างเงี้ย
ครับ
น่าจะปลูกดีกว่าเพราะดินเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
ครับครับ
การจัดการน้ำการจัดการอะไรเหมือน
ครับ
เช่น ข้าวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีโคลงส่งน้ำอะไรแล้วก็ทางอะไรอย่างดีนะครับ
อืม
ใช่เขาทำคลองส่งน้ำทำอะไร อย่างดีในการจะเข้าทุ่งนาเขานะ
โอ้ครับ
แล้วข้าวเขาก็จะมีการเขาเรียกมีน้ำแล้วมันก็จะสูงไม่มากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันการเขา
ครับผม โอ้ครับผมเห็นสวนคุณหนุ่มแล้วผมอยากจะ เอาไปประยุกต์ไปทำที่สวนแบบนี้ครับที่นาผมประมาณ4-5 ไร่ครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับผมจะขุดใหม่นะครับ
ใช่
ผมเห็นคุณหนุ่มทำได้ผลนะครับผมดูครับแล้วครับ พวกคุณหนุ่มทำเองเดินท่ออะไรเองหมดเลยครับ
ใช่ครับค่อยๆทำเราไม่ต้องไปนี่เราไม่ต้องจ้างจ้างเราก็หมดเยอะหมดอะไรเราก็ค่อยทยอยทำทยอยทำทีละนิดทีละหน่อย
ครับผมโอ้ ครับ โอ้ คุณหนุ่มนี่เก่งมากเลยครับผมดูครับผมจะทำตามคุณหนุ่มแล้วครับผม จริงๆครับผมจะทำตามครับ
ลองทำดูครับ
ครับ
เรามีความตั้งใจเรามีความพยายามเราต้องไม่รีบร้อน
ครับ
เราก็ค่อยทำนะ เราจะทำไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
ผม ผมทำผิดทำผิดเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าผมนาอยู่ไกลครับ
ก็เหมือนกันนะครับผมอยู่ส่วนนั่นก่อนหน้านี้
โอ้ แต่ของผมไม่มีไฟเลย
เราก็ทำผิดทำถูกก่อนนะครับเราก่อนแล้วเราจะทำได้ ขนาดนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีการทำผิดทำเราต้องลองดูนะ
อ๋อ ครับ ผมลงทุนแมคโครขุดครับผมเมื่อ3-4 ปีที่แล้วครับ
อืม
ขุดหมดไป3-4 หมื่นครับแต่ว่าผมขุดเป็นร่องครับ แต่ผมถ้าผมทำแบบนี้เหมือนคนหนุ่มเลย จะง่ายกว่าเนอะครับ แล้วก็ไปปล่อยทุ่งนาไว้ตรงกลางอย่างนี้นะ
อ๋อครับ
ครับผมแล้วก็ทำนาอะไรอย่างนี้ครับผมอยากทำอย่างนี้ดีกว่าผมทำผิดครับขุดเป็นร่องอะมันลึกแล้วก็มันแห้งไม่มีน้ำ
อ๋อ แล้วเราไม่มีไอ้ตัวไอ้นั่นหรือเปล่าครับไอ้
ทำผิดพลาด ไม่มีพัน
แผงโซลาร์เซลล์
ไม่มีไม่ได้ติดเลยครับ
อ๋อครับแต่ทุกวันนี้รัฐบาลเขาจะมีให้แผงโซลาร์เซลล์ให้อะไร
ครับ ผมว่าผม น้ำบาดาลผมก็ มัน โอ้ผมจะลองเดินท่อใหม่อยู่ครับนี่
ใช่ครับ
ผมจะทำเหมือนคุณหนุ่มครับนี่ เดินท่อใหม่
มันง่ายด้วยเราไม่ต้องมา นั่งคอยรดน้ำอะไรครับแล้วมันจะทำ
อ๋อ ครับผมครับ
สบายครับ
ครับคุณแม่
แม่
คุณแม่สวัสดีครับ พอดีเจอคุณหนุ่มกำลังรดน้ำอยู่ครับก็เลย มาดูมะพร้าวครับโอ้เห็นมะพร้าวสวยมากครับ
ช่องไหนเหรอ
<laughs> ช่องเกษตรครับ บริษัทครับ ครับป่าวนาครับ
บ่าวอีสานหรือเปล่า
<laughs> ครับใช่ครับสวัสดีครับแม่
จ้าจ้า
ไม่ใช่เบานิวครับเบานิวเขาดังนะครับเขาไป ทั่วแล้วครับเขาไปทุกจังหวัดแล้วนั่น
เราก็ น้ำมันก็ขึ้นจากนี่ไปนู่นเนาะ
อ๋อครับโอ้
น้ำมันลงมาจากนู่นน่ะ ไหลมาจากหมู่บ้านนู่นแหละ
โอ้ครับ ตรงนู้นจะ
แล้วไอเราก็ขุดร่องฝั่งนี้เราไม่ปิดเพราะอะไรก็ให้ปล่อยให้ปลามันขึ้นไป้
โอ โอ้เป็นอย่างนั้นไป
ในนาข้าว
ใช่ครับ
ดูใกล้ๆมาไปคุณหนุ่มมา
จะทำให้ปลามันเข้านาข้าวปลาให้โตเร็วอย่างเงี้ยนะ
โอ้ โอ้เข้ามา ครับผมครับ
ใช่
โอ้ตรงนี้ไม่ปิดตรงนี้เปิดไว้เลยครับนี่
ใช่ครับให้ปลามันวิ่งเข้าวิ่งออกนะให้มัน
เปิดเพราะปล่อยให้ปลามันขึ้นไป้หากินในนาข้าวน่ะ
โอ
ใช่ครับมันจะโตเร็วมากเลย
พอจะถึง
น้ำใสมากเลยครับ
หน้าเกี่ยวค่อยให้มันลงมานี่เนาะ
โอ้ยน้ำ ครับ โอ้ทำแบบนี้เองบอกครับนี่ไปได้ตัวอย่างมาจากไหนหรือว่าทำเองนี่โอ้นี่ผมจะทำตามนะ
คิดเอง ไม่ได้ตัวอย่างจากไหนเลยคิดเอง
โอ้คิดเองบ่นี่ครับนี่
ค่ะ
โอ้ตรงนี้จะปล่อยไว้ครับดิฝั่งนู้นจะทำโอ้ครับเป็นอย่างนั้นเอง
อ๋ออันนี้ก็
ใช่
ปลูกพวกอันนี้ ฝั่งนี้จะติดนี่จะเป็นพวกไม้ฮอกกานีติดรั้วอย่างเงี้ย
โอ้ครับผมครับ
ปลูกไม้ฮอกกานีอันนี้เพิ่งได้กี่เดือน
โตเร็วนะครับ
ประมาณได้อยู่8 เดือนนี่แหละ
กี่ต้นครับเยอะดูน่าจะเยอะอยู่นั่น
ค่ะล้อมรอบไปถึงนู้นประมาณเกือบ100 ต้นแหละ
นู่นไปถึงนู่นนะสุดนู่น
อู้
สุดนู่นนะ
ลึกแค่ไหนนี่เนาะนี่ร่องนี่
อันนี้ไม่ลึกหรอกค่ะ
ไม่ ครับไม่ลึกไม่ลึกเท่าไหร่ครับก็ประมาณนี้เนาะไหม
อ๋อครับ
ประมาณ
เนี่ย
ไม่อายุไม่ถึงเอวประมาณ
เนี่ย
ครับ
เอวนั่นแหละ
ประมาณนี้ น่าประมาณเอวนะครับ
อ๋อประมาณเอวครับ
เราจะไม่ค่อย ลึกเท่าไหร่
ดูครับผมโอ้ที่ ได้เปรียบเพราะมีที่อยู่ใกล้บ้านด้วยครับแล้วก็ใกล้โรงเรียนด้วยติดโรงเรียนโรงเรียนใช่ไหมครับนั่น
ใช่ครับ เราดูแลง่ายดูแลด้วยครับโรงเรีย
ดูมีที่อยู่ติดบ้านโชคดีจังเลยครับ ผมนาผมอยู่ไกลผมไปขุดร่องเสียหมด ผมไปทำเป็นร่องเสีย ผมเป็นร่องติดกันนะ ถ้าผมทำแบบนี้ที่แรกก็จบแล้วนี่
อันนี้จ้างเขาขุดเป็นชั่วโมง
หมดไปเยอะไม่เท่าไหร่ครับเนี่ยหมดนี่
หมด 10,000 กว่าบาท
ไม่แพงครับ
จ้ะ
ผมล่อไปเกือบ30,000 40,000ไม่ได้อะไรเลยได้แค่นั้นเอง
อันนี้
แล้วก็ได้สาน้อยนิดเดียวสาน้อย
แต่เสียดายที่เราทำไอ้เนี่ยเล็กไปเนาะ
ๆโอ้นี่บ่
จ้ะ
ใช่
คันนี้เล็กไป
อ๋อ ครับ
มันถึงว่าตรงกลางมันเล็กไป
เล็กมันแคบมาอะไรนิดหน่อยครับ
อ๋อมันแคบนิดหน่อย
ใช่
พอดีที่แรกว่า ไอ้รอบคลองเราจะลงแต่มะพร้าวเนาะรอบข้างในนาเราจะลงมะม่วงพอดีต้นมะพร้าวที่เราเพาะไว้มันเหลือ
อืม ครับ
มันก็เลยเอามาแซมน่ะที่จริงเราใส่มะม่วงไปก่อน
อืม
ก็เลยต้องมาแซมมะพร้าว ก็กะว่ามะม่วงจะให้มันเป็นไอเราจะแต่งให้มันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวน่ะให้ต้นมะพร้าวมันขึ้นมันโตไปแล้วมะม่วงให้มันอยู่
อ๋อ ครับผม
แต่งให้มันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวต่างหาก
อืม อ๋อเป็นอย่างนั้นป่ะครับ
ไม่ให้มันสูง
ครับ
ไม่งั้นมันบังมะพร้าวเนาะ
มะม่วงเยอะเนาะครับเป็นลูกปีนี้ได้ผลผลิตเยอะเนาะครับ
มันมะม่วงนี้ยังไม่ถึง2 ปีค่ะปีกว่าเนี่ย
โอ้เป็นลูกเร็ว
เกือบ
มะพร้าว
มากเลย
เกือบเนาะเกือบเกือบ2
นี้ก็
ปีทั้งมะพร้าวทั้งอะไรเนาะเกือบเกือบปี
มะพร้าวนี้ก็ปีกว่า
โอ
กว่าๆเกือบเกือบ 2 ปี
้
ปีกว่ามิถุนานี้ก็2
นะ นั่นแหละครับ
ปีค่ะได้2
ใช่ครับ
อีก2 ปีนี่สบายเลยเนาะครับนี่อีก2 ปีนั่นน่ะ มีคนมาเหมาถึงสวนเลยมั้งประมาณนี้
ตอนเดือนมิถุนา
ครับ
ปี นี่น่ะ กะว่ามิถุนานี้ก็ได้ 2 ปี
ตอน
โอ้ โอ้2 ปีได้เท่านี้นี่สุดยอดเลยครับนี่ ปกตินี่ยากนะครับมะพร้าวนี่ปลูกยากนะ ถ้าไม่ดูแลถ้าไม่มีน้ำนี่ยากเลย
เนี่ยบางที ก็มีด้วงกินอยู่เนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับมันยากมันต้องดูแลจริงๆนะ
ไปแคะด้วงออกมากิน
ครับผม
มะพร้าวเรื่องด้วง
ค่ะ
อ๋อครับ
ปัญหาหลักคือด้วง
เราก็ต้องพยายามดูบ่อยๆนั่นแหละ
คือบ่อยนะ
ครับ
กดด้วงอ้อยอยู่ยังไม่ขึ้นขึ้นขึ้น
ยัง ค่อย
แซมอ้อยด้วย
ขึ้นลงลงลง
ลองแซลมอน
อันนี
โอ้้
เพิ่งอันนี้มันปลูกก่อนได้กี่เดือนเนี่ยนี่มัน
ครับ อ้อยแตกอ้อยพันธุ์ไอ้อะไรปริชาติบ่
อ้อยอันนี้ ไอ้สุพรรณ
ครับผมครับ
50
แมคโครอยู่ที่ไหนเขามาขุดนี่แถวบ้านบ่
มะโคแถวบ้านนี่แหละ
โอ้แต่น้ำไหม แต่ดินทางนี้ไม่พังหรอกเนาะนี่ไม่ดูแล้วไม่พังนะ
ก็มันไม่ลึก
อ๋อครับ
ลองนี้ดีกว่า
มันก็ไม่พังหรอก
ลอง
พอดีตรงนี้ขุดไม่ลึกมันตื้นไปก็เลย
เอาเจ้าคุณเล่นดีกว่า
อ๋อ
มันตื้นก็เลยให้แมคโครไอ้คันเล็กเขามาโกยให้
ให้โกยให้
อ๋อครับอ๋อเด็กโคกันเล็กกว่านั้น
อีกนิดหน่อยหมดไปชั่วโมงครึ่ง
ครับ อ๋อนิดเดียวเอง
คิดไป500 บาท
อ๋ออ๋อนิดเดียวเองครับนี่
มาโกยแค่เนี้ยครับฝั่งนู้นมันเลิกโอเคแล้ว
โอ้ โกยออกให้นิดนึง
โกยเพิ่มเถอะ ใช่
โอ้เดี๋ยวผมจะเอาสูตรไปทำแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ตื้นไปก็จะ ว่าเราจะเลี้ยงหอยเลี้ยงไอ้นี่นะ
เดี๋ยวได้สูตรแล้วครับเดี๋ยวเอาสูตรไปทำแล้วนี่ ไม่ได้ตัวอย่างจะเอาไปทำตามนี่แบบนี้แหละ ผมมีที่เปล่าที่นาอยู่ผมจะทำใหม่นี่ แต่ว่ามันลำบากกับไฟนี่แหละมันอยู่ห่างบ้าน 3-4 กิโลนะโอ้
ใช้
5 กิโล
ใช้แผงโซลาร์เซลล์เอา
แผงโซลาร์เซลล์ก็ ต้องลงทุนเพิ่มอีกเนาะ ลงทุนโซลาร์เซลล์ โอ้นี่เลี้ยงหอยใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่ครับ
นี่ลงหอยอยู่
หอย
ลงหอยอ่ะ
หอยโข่งหอย
หอย
ขม
จ้า
ใช่หอยขมนะ
ไม่กลัวนกหรอครับนกปากใหญ่ๆนกปากหางนกอะไรนะครับ
ไม่ ไม่มีนะครับ
บอกไม่มีนะครับ
ตรงไม่มีนะไม่เคยเห็นเลย
รถปกตินี่จะมีเนาะปกติขับรถไปเนี่ยจะอยู่เต็มทุ่งนาเลยครับ
จะถ้าอยู่ทุ่งนามีตรงตรงนี้
แถวชุมพลเยอะครับโอ้เยอะแถวชุมพลท่าตูมเยอะครับ
ไม่ ใช่ครับแถวนี้ไม่ลงนะ
โอ้
ถ้าในตรงนี้ไม่ลงนะ จะมีนกตัวเล็กๆที่กินผัก
ปลาเยอะแยะเลยครับผมเห็นโอ้ยผมชอบเลย
ฝั่งนี้จะเน้นลงพวกนี้แหละ
โอ้เน้นมะฮอกกานี
ทำ จุดนั่นอ่ะ
ครับผม ปลูกทุเรียนด้วยไหมครับผมรู้สึกว่าจะเห็นทุเรียนต้นหนึ่ง
ไม่ได้ปลูกค่ะ
ไม่ใช่หรอ เพราะว่านึกว่าปลูกครับ
ยังไงน่ะมันดูแลยากเคยปลูกแล้วมันตายก็เลย
โอ้ มันปลูกยากจริงนะครับ
ใช่
ต้องไปหาท่านนั้นนะครับเด้อแม่ครับ แม่ไปหาท่านนั้นนะครับผมอาจารย์สมบัตินาคฤทธิ์ครับอยู่ที่บ้านสนวนครับตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะแม่นะ แกเก่งมากเลยครับแม่ครับแกปลูกทุเรียนนี่แกจะได้ขายแล้วนี่อุ้ยเป็นดอกดกเป็นลูกเลยครับ
ที่แกมันเป็นเนินหรือเปล่า
เป็นที่อัน เขื่อนแถวบ้านขยองนะครับแถวทางขาแถวตำบลตะตุมแถวอะไรนะ
อ๋อที่เขาแถวนั้นที่เขาดี
ที่เป็นที่ป่าที่แบบว่าที่เป็นที่ปลูกมันสำปะหลังเก่านะที่อะไร
จ้าที่เขาดีแบบนั้น
แกผมไปดูงานผมบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นร้อยต้นเลยบอกตอนนี้จะเป็นลูกแล้วแกปลูก รอดเกือบทุกต้นเลยนะ
แต่ถ้าทุเรียนถ้าเราจะมาปลูกติดร่องอย่างนี้ไม่ได้หรอก
โอ้ ครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามีนะครับปลูกในฝั่งสาเขาได้กินแล้วนะบ้านกระโคกกระลันเนี่ยอยู่อำเภอปราสาทผมไปดูงานนะแม่เอ้ยเขาขายแล้วครับ อยู่บ้านโคกกระลันครับ อยู่อันปราสาทธนงครับเนี่ย นี่ก็ทำโอ้นี่เจาะบาดาลกี่ท่อนี่สองบ่
อันนี้เป็นตัวสูบจากน้ำนะ
อัน นั้นเจาะบาดาล
นู่นอันนั้นจะเป็นเจาะบาดาลนะเอา
อ๋อ อ๋อ
บาดาลใส่ซัมเมอร์หนึ่งแรงค่ะดูดน้ำใส่คลองแล้วก็เอาจากคลองมารด
น้ำลง ใช่ ก็จากคลองมารดน้ำเพราะเราเอาใส่บาดาลเลยมันไม่เนี่ย
อ๋อ อ๋อสูบน้ำจากคลองชลประทานห้วยเสนงมาดัน
ใช่ ไม่คือ
อ๋อ
หมายถึงไอ้นั่นน่ะเจาะบาดาลแล้วก็สูบน้ำจากคลองเนี่ยนะครับแล้วก็ลดนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อบอกอ๋อผมนึกว่าอันคลองข้างนอก
ใช่ครับ
อัน
ด้วย
ไม่
นี้ไอเอาปั๊ม2 นิ้ว
อ๋อ
มาดูด
ครับ
ดูดน้ำ
โอ้ครับ โอ้อย่างนี้นะครับเนาะ แต่ว่า ไม่มีขโมยอะไรเนาะแม่เนาะแต่
ไม่มีหรอก
ทางนู้นก็หายเห็นหายบ่อยเนาะ แถวแถวบางที่นะเห็นผมไปดูนะ
ใช่ครับหายบ่อยมากครับ
หาย
อันนี้มันใกล้บ้านเรา
สำหรับบางที่ นี่ใกล้
ถ้ามันใกล้บ้านมันก็ไม่หายหรอกแต่บางที่หายครับ
ไม่มี
ใช่
บางที่นี่หายรถไถเลย
หมูอย่าปลูกเราถ้าเราปลูกเยอะเกินเราจะดูแลไม่นี่ครับไหนจะสวนไหนจะ
โอ้ โหดูแลไม่ทั่วถึงใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับมันเดี๋ยวมันจะไม่ดีเราก็ปลูกอย่างหนึ่งให้มันดีก่อนถ้าพวกนี้มันโตแล้วมันดี
โอ้ครับครับคุณหนุ่มครับครับ
มาอะไรแล้วเรามีเวลาเราอาจจะปลูกเพิ่ม
ครับ
ใช่ครับ
โอ้ดูปลูกแต่พออ๋อครับ
นี่เราปลูกอะไรง่ายๆเช่นพวกนี้มันไม่ต้องดูแลยากไอ้พวกนี้ไอ้นู่นนะ
ครับอ๋อ ปลูกง่ายๆปลูกแบบอินทรีย์นะครับครับครับผมครับ
มันปลูก ฟักทองฟักทองนะครับง่ายๆแล้วมันปลูกเอาไว้แป๊บเดียวมันก็
จ้างเลยใส่เองอะไรเองหมดเลยคุณหนุ่มคุณหนุ่ม
ค่อยๆเนี่ยจะสวนตรงเนี้ยจะทิ้งไว้ คือมา คือมาเทไว้ตรงสวนแล้วเราก็ทยอยมาค่อยๆลงนะ
อืมครับผมครับ
เพิ่งลงได้อันนี้กลับฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวทยอยทยอยลง
ครับผม โอ้ค่อยๆทยอยลงบ่ครับ
ใช่ใช่ครับเราทยอยทยอยทำเราทำไม่ได้ถึงต้องรีบ ร้อน
ยังไงก็ผม ขอบคุณคุณหนุ่มมากนะครับที่
ครับ
ให้สละเวลาอันมีค่าโอ้ปลาตัวใหญ่ครับ สละอันเวลาอันมีค่า
มีปลาช่อนหลายตัวตกไปได้หลายตัวอยู่ตัวละโล2
โอ้ ครับผม
โลนะ
ครับ
อ่า
ก็ ขอขอบคุณคุณหนุ่มครับผม
ครับ
ครับที่ พาให้ผมเยี่ยมชมสวนมะพร้าวครับ แล้วก็ ดูปลาด้วยครับ มะม่วงด้วยครับ สุดยอดครับผม ครับไม่ ผมนึกว่า อันเป็นของ
นึกว่าที่คาดการใช่ไหม
หน่วยงานปลูกนึกว่าหน่วยงานปลูก
ไม่ใช่แต่
โอ้
ก่อนแปลงนาเราน่ะมันถึงขอบถนน
โอ้ครับครับครับ
แล้วมันไม่มีไหลถนน
โอ
เราก็เลยปิด้ให้มันมีไหลถนน
โอ้แม่ปลูกไปทั่วเลยเนาะ
จ้ะแต่ก่อนที่นาแม่มันติดถ้นนนี่แหละ
ปลูกยาวไปถึงนู่นเลย โอ ครับครับ
ติดแล้วแม่ก็เอาให้แม่โคมันโกยโปะมานี่นะ
โอ้
โปะมานี่ให้มีไหลถนนแล้วเราจะได้ปลูก
แม่ครับ
ต้น
ลูกชายแม่ก็ขยันมากเลย
เราจะปลูกดอกไม้ <laughs> ให้ถนนเขาดู
โอ้ผมนึกว่าโอ้แม่ก็ชอบดอกไม้เหมือนกันเนาะแม่
สวยงาม ชอบค่ะชอบ
ผมนึกว่าอัน หน่วยงานอื่นไม่ใช่ครับโอ้แม่ก็ชอบหอมดี
ไม่ใช่ค่ะซื้อเองนะปลูกเอง
หอมดกดีเนาะแม่เนาะ
โอ้ออกดอกตลอดเลย
หอมมากเลยโอ้ย
ร่วงเสร็จก็ออกร่วงก็ออก
โอ้มันออกทั้งปีเลยบ่ครับโอ้ยอยาก
จ้าออกตลอดค่ะ
รู้ว่ามีเสาไฟด้วยนี่ เสาใหญ่ด้วยนี่ครับแม่แม่ ครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับแม่เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
ผมนึกว่าหน่วยงานอบตปลูก